สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารด้วยนะคะ พายุโนรูพัดถล่มเวียดนาม ส่งผลบ้านเรือนเสียหายหนัก โลกออนไลน์ได้เผยแพร่ภาพความเสียหายหลังจากพายุโนรู เข้าพัดถล่มเมืองดานัง ประเทศเวียดนาม ในวันนี้วันที่ 28 กันยายน เพจ Facebook มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า เวลา 4 นาฬิกา ผลกระทบพายุไต้ฝุ่นโนรูเมืองดานังประเทศเวียดนาม พายุไต้ฝุ่นโนรูห่างจากอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีประมาณ 400 กิโลเมตร เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก คาดว่าศูนย์จะเคลื่อนขึ้นฝั่งเมืองฮอยอัน ประเทศเวียดนามในวันที่ 28 กันยายน จากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน เคลื่อนผ่านประเทศลาวตอนล่าง เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทยบริเวณ จังหวัดอำนาจเจริญ และอุบลราชธานี วันที่ 29 กันยายนนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง กับมีลมแรงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้ ในช่วงวันที่ 28 กันยายน ถึง 1 ตุลาคมนี้ ขณะที่สำนักข่าว AFP ได้รายงานว่า ตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาทางการเวียดนาม อพยพผู้คนเกือบ 400,000 คน ก่อนพายุไต้ฝุ่นโนรูจะมาถึงโดยชาวเวียดนาม พากันแบกเสบียง เดินกลางสายฝนเพื่อเข้าพักที่โรงเรียนประถมศึกษาที่ใช้เป็นที่พักพิง ระหว่างพายุไต้ฝุ่นโนรูในฮอยอัน นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าไต้ฝุ่นโนรูเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มเวียดนามในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ทางการกำลังเตรียมการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่อันตราย โดยมีความแรงใกล้เคียงกับพายุช้างสารปี 2550 และพายุกฤษณาในปี 2552 ซึ่งการเคลื่อนตัวของไต้ฝุ่นโนรูจะอยู่ห่างจากหมู่เกาะฮงซาไปทางตะวันออกเฉียงใต้ 190 กิโลเมตร โดยมีความเร็วลมเพิ่มขึ้นเป็น 134-149 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และลมกระโชกได้ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอิทธิพลของพายุได้ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรง ทำให้ต้นไม้และป้ายโฆษณาหักโค่น บ้านเรือนประชาชนหลายร้อยหลัง ถูกลมพายุพัดปลิวเสียหาย ขณะที่ทางการยังคงเตือนให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมและดินถล่ม เนื่องจากฝนที่ยังตกหนักในหลายพื้นที่ จิสด้าเปิดภาพพายุโนรูจากดาวเทียมญี่ปุ่น เผยความเร็วลม ชี้วัดระดับความรุนแรง สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิภาคสารสนเทศ องค์การมหาชนหรือจิสด้า เปิดภาพถ่ายพายุโนรูจากดาวเทียมฮิมาวาริ 8 ของญี่ปุ่น ด้วยระบุว่าความเร็วลมของพายุบอกอะไรได้บ้าง เรียนรู้จากการเคลื่อนที่โนรูล่าสุด แน่นอนว่าช่วงเวลานี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องการติดตามพายุก็คงจะเป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะพายุโนรูที่ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกทางทิศตะวันออกของฟิลิปปินส์ เพิ่งจะถล่มฟิลิปปินส์มาสดๆร้อนๆ สร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ เป้าหมายต่อไป เตรียมยกพลขึ้นบก เวียดนาม ลาว และประเทศไทยตามลำดับ ล่าสุดภาพพายุโนรูจากดาวเทียมฮิมาวาริ 8 ของญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 27 กันยายน ยังมีทิศทางแน่วแน่ที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเวียดนาม ก่อนจะเข้าสู่ประเทศลาว และประเทศไทย ในช่วงคืนวันที่ 28-29 กันยายน ซึ่งจะส่งผลให้บริเวณหลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สุรินทร์ และอีกหลายๆจังหวัดได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้ ความเฝ้าระวังพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำชีและมูล เพราะบริเวณน้ำในลำน้ำขณะนี้หลายจุดเกินความจุ จะส่งผลให้บางพื้นที่มีน้ำท่วม จากพื้นที่ที่ท่วมอยู่ก่อนแล้ว จะส่งผลให้ท่วมสูงขึ้น และเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากในอีกหลายพื้นที่ของประเทศ ซึ่งมาจากการที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมไปถึงบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก เช่น ตราด จันทบุรี ระยอง และชลบุรี ก็จะได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้ร่วมด้วย ส่วนภาคกลางตอนบน ภาคเหนือตอนล่าง กรุงเทพ ปริมณฑล และภาคใต้ จะทำให้เกิดฝนตกมากด้วยเช่นกัน ในด้านของความรุนแรงของพายุณช่วงเวลานี้อาจจะยังตอบได้ไม่แน่ชัดมากนัก ว่าจะเป็นความรุนแรงในระดับใด ต้องติดตามสถานการณ์เป็นระยะร่วมด้วย เพราะการเคลื่อนที่ของพายุนับจากนี้จะขึ้นฝั่งเวียดนามบริเวณเมืองดานัง เมืองดองฮอย และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งการเคลื่อนที่ของพายุเมื่อขึ้นฝั่งแล้วจะลดกำลังและความเร็วลงเนื่องจากปัจจัย สิ่งแวดล้อมต่างๆ ทั้งลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขา สิ่งปลูกสร้างจะรับแรงปะทะตรงนี้ไว้บางส่วน ส่งผลให้พายุอ่อนกำลังลงก่อนจะเคลื่อนที่ผ่านประเทศลาว ซึ่งมีลักษณะการเคลื่อนที่เช่นเดียวกับที่ผ่านประเทศเวียดนาม ก็จะส่งผลให้พายุอ่อนกำลังลงอีกก่อนที่จะเข้าประเทศไทยในเวลาต่อมา และเมื่อถึงช่วงเวลานั้นพายุโนรูก็อาจจะอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันก็เป็นได้ ต้องคอยติดตามกัน เรามาทำความรู้จักกับพายุให้มากขึ้น พายุฟ้าคะนอง คือระดับพายุที่มีทั้งฟ้าผ่า ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง มีฝนตกหนักถึงหนักมาก พายุหมุน เป็นลักษณะของลมแรงที่หมุนเวียนเข้าหาตัวเองเป็นศูนย์กลาง มีลักษณะความกดอากาศที่ต่ำกว่าบริเวณที่อยู่โดยรอบมาก พายุดีเปรสชัน เป็นพายุหมุนที่มีความเร็วลมศูนย์กลางไม่ถึง 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุโซนร้อน เป็นพายุหมุนที่มีกำลังปานกลาง ก่อตัวขึ้นในทะเลหรือมหาสมุทรในโซนร้อน ใกล้ศูนย์สูตร มีความเร็วลมรอบบริเวณศูนย์กลาง ตั้งแต่ 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่เกิน 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุไต้ฝุ่น หรือพายุเฮอริเคน เป็นความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง ตั้งแต่ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป พายุนอกโซนร้อน เป็นพายุโซนร้อนที่เคลื่อนที่ไปในลัติจูดสูงๆ ในบริเวณนอกโซนร้อน ประเทศไทยไม่ได้รับผลกระทบ พายุไซโคลน เป็นพายุหมุนที่มีกำลังแรงทำให้เกิดฝนตกหนักมาก เกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย ทะเลอาหรับ และอ่าวเบงกอล ด่วนประเทศไทย เฝ้าระวังให้ดี มาแล้วพายุโนรู กรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่ 15 ระวังอันตรายฝนตกหนัก ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุโนรูฉบับที่ 15 เตือนประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก เมื่อวันที่ 28 กันยายน ปีพ.ศ. 2565 เมื่อเวลา 16 นาฬิกาพายุโซนร้อนโนรูบริเวณแขวงสาละวันประเทศลาว มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 20 กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกของอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี หรือที่ละติจูด 15.6 องศาเหนือ ลองจิจูด 105.8 องศาตะวันออก โดยมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง บริเวณอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเย็นของวันนี้ และอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง กับมีลมแรงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ ในวันที่ 28 กันยายน ภาคเหนือ จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร ชัยภูมิ นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดระนอง ภูเก็ต กระบี่ พังงา ตรัง สตูล ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ชุมพร นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา วันที่ 29 กันยายน ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน เชียงใหม่ ลำปาง น่าน พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร ชัยภูมิ นครพนม ขอนแก่น มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล วันที่ 30 กันยายน ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน ลำปาง แม่ฮ่องสอน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำภู หนองคาย สกลนคร บึงกาฬ ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2560